สวัสดีนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่ภรณ์จะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศตอนเย็นๆหน้าบ้านพี่ภรณ์นะคะค่ะพี่ภรณ์จะเลี้ยงบอนสีไว้นอกบ้านแต่จะเลือกเอาต้นที่ราคาไม่สูงเป็นบอนบ้านๆที่อยู่นอกบ้านนะคะก็จะมีเจ้าคุณเดนมาร์กเจ้ากรุงไกเซอร์ ช้างเผือกใบบัววัวแดงอีเหนา แล้วก็ร่อนทองอะไรประมาณนี้นะคะมาอยู่นอกรั้วค่ะถ้าเอาที่มียี่ห้อมีราคาหน่อยกลัวเพื่อนๆมายกไปแต่อย่างฮกหลงพวกนี้ก็จะไม่หายนะทุกคนก็จะไม่หายเป็น บ้านพี่ภรณ์ก็เป็นบ้านที่สงบอยู่นะคะเป็นบ้านที่สงบมันเล็กลักเล็กขโมยน้อยก็จะไม่ค่อยมีนะคะค่ะพี่ภรณ์ก็จะเอามาไว้นอกบ้านนอกตู้เดี๋ยววันนี้พี่ภรณ์จะพาเพื่อนๆชมนะคะที่เห็นอยู่ข้างหลังพี่ภรณ์นี่คือมะม่วงนะทุกคน <laughs> พันธุ์ใหญ่มากนะคะ พันธุ์ใหญ่มากก็พี่ภรณ์ก็เอาบอนสีมาไว้ใต้ร่มมะม่วงนะทุกคนค่ะเนี่ยอาศัยกัน <laughs> บอนสีก็อาศัยร่มมะม่วงนะคะค่ะ เชิญตามชมกับพี่ภรณ์ได้เลยนะคะ นี่คือสวนบอนนอกรั้วของพี่ภรณ์นะทุกคนค่ะ อยู่ใต้ร่มมะม่วง นอกรั้วที่อยู่หน้าบ้านของพี่ภรณ์นะคะ ดูมะม่วงพี่ภรณ์ลูกโตมาก นะคะ มีต้นมะม่วงต้นหนึ่งอยู่หน้าบ้าน แล้วพี่ภรณ์ก็เอาบอนสีมาตั้งไว้ใต้ร่มมะม่วงนะทุกคน เป็นอยู่มุมหน้าบ้านอีกมุมหนึ่งนะคะพี่ภรณ์ก็จะเอาบอนบ้านๆราคาบ้านๆราคาถูกๆมาไว้ข้างนอกรั้วนะคะทุกคนค่ะ ก็จะไม่มี หายเพื่อนๆก็จะไม่มายกเอานะคะ บ้านพี่ภรณ์ก็ถือว่าสงบดีค่ะ นะคะดูเจ้าคุณเดนมาร์กถ้าสีชมพูเยอะๆกับสีชมพูเยอะๆแบบนี้เรียกเจ้าคุณเดนมาร์กนะคะทุกคนค่ะเจ้าคุณเดนมาร์ก ถ้าแบบนี้เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะค่ะ เป็นบอนในตำนานรัชกาลที่ 5นำเข้ามาจาก ประเทศเดนมาร์กเมื่อครั้งที่ท่านเสด็จประพาส ประเทศเดนมาร์กนะคะ สวยไหมทุกคน ค่ะมุมนี้คือหน้าบ้านพี่ภรณ์อีกมุมหนึ่งเนาะค่ะ ก็จะมี ช้างเผือกใบบัวนะคะ ตัวนี้คือช้างเผือกใบบัว ต้นนี้คือร่อนทองนะ นี่คือร่อนทองเป็นบอนบ้านๆแต่ก็สวยแข็งแรงนะคะทุกคนค่ะนี่คือร่อนทอง ต้นนี้คืออะไรทุกคนใบใหญ่มาก ปาเต๊ะค่ะ ใบใหญ่มากนะทุกคนใบใหญ่จริงๆนี่คือปาเต๊ะ ก่อนนี้คือร่อนทอง นะคะดูอีเหนา อีเหนาพี่ภรณ์เนี่ย ก็จะมี เจ้าคุณเดนมาร์ก ช้างเผือกใบบัว ก้อนนี้วัวแดงนะทุกคนไม่ใช่ช้างเผือกใบบัวนะ ก้อนนี้คือวัวแดงนะคะ ค่ะ ถ้าแบบนี้ช้างเผือกใบบัว ช้างเผือกใบบัวนี่จะเลี้ยงง่ายนะทุกคน เลี้ยงง่ายมาก พี่ภรก็จะมาตั้งสลับกันกับ เนี่ย ไม้มงคลนะคะ ทุกคนเนี่ย สวยมาก พี่ภรก็เอาต้นนี้มากันแดด กันแดดให้น้องๆที่อยู่ใต้ร่มนะคะ สำหรับพี่ภรก็บอนนอกตู้นี้พี่ภรก็จะใช้ปุ๋ยคอกนะทุกคน เนี่ยพวกเนี้ยนะไม้มงคลไม้พวกนี้นะพี่ภรก็จะใช้ ปุ๋ยคอกเลี้ยงแบบบ้านๆเลี้ยงแบบธรรมดาแบบบ้านเรานะคะ เนี่ย พวกบอนก็จะได้อาศัยร่มเงา พี่ๆนะคะ เห็นไหมคะ นู่นเข้าไปในสวน ในสวนก็จะมีรั้วเป็นบอนที่มีราคาขึ้นมาหน่อย นะคะ ส่วนนี้ก็จะอยู่นอกรั้ว เห็นอีเหนาพี่ภรไหมทุกคน อีเหนาสีขาวใบใหญ่ <laughs> อยู่ใต้ร่ม พี่ภรเพิ่งตัดแต่งกิ่งต้นเนี่ย เขาขึ้นเต็มขึ้นใบสูงมาก ต้นผักกระโดนนะทุกคน บ้านพี่ภรจะเรียกผักกระโดน ถ้าภาคกลางเขาจะเรียกอะไรไม่ทราบนะทุกคน ค่ะ อันนี้คือโซนหน้าบ้านนะคะ ตอนเย็นๆแบบนี้พี่ภรจะชอบทำงานตอนเย็นๆนะทุกคน ทำงานเกี่ยวกับนี่แหละบอนสี ปลูกบอนสีเพาะบอนสี ทำจำนวน บางครั้งก็เปลี่ยนกระถางย้ายกระถางตอนเย็นๆแบบนี้แหละค่ะทุกคน วันนี้พี่ภรก็จะ เปลี่ยนกระถาง ก็ทำคลิปให้เพื่อนๆดูก่อนเนาะ ก็จะเปลี่ยนกระถางนี่พี่ภรเตรียม วัสดุไว้แล้ว นี่คือดิน ส่วนผสมของพี่ภรก็จะมีใบก้ามปู หมัก แล้วก็ใส่เพอร์ไลท์สูตรนี้คือลูกชายพี่ภรเอาไปเลี้ยงบอน หูช้างด่างเหลืองด่างขาวบอนกระดาษด่างของเขานั่นแหละพี่ภรก็ขอเขาแบ่งมา วันนี้พี่ภรจะใส่กระถางเนี่ย นางไหมนะทุกคน จะใส่กระถางนางไหม กับต้นนี้นะคะ พี่ภรจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวเขาโตก่อน <laughs> นะคะ เตรียมอุปกรณ์ไว้แล้ว ก็เลยทำคลิปให้เพื่อนๆดูบรรยากาศยามเย็น ที่หน้าบ้านพี่ภรอีกมุมหนึ่ง พี่ภรก็จะเปลี่ยนกระถาง นะคะ สวยไหมทุกคน มีแค่นี้ก็ได้ ถ้าเพื่อนๆเลี้ยงไม่เยอะเนาะ ดูมะม่วงบ้านพี่ภรณ์ ต้นใหญ่มาก ลูกใหญ่มาก <laughs> ต้นไม่ใหญ่แต่ลูกใหญ่นะคะ ดูใกล้ๆ บอนสีก็อาศัยร่มเงาเขานี่แหละค่ะ เนี่ย ดูอีเหนาพี่ภรณ์ก่อนนี้ เมื่อก่อนเนี่ยเขาพักนะ กำลังจะขึ้นยอด ออกดอกด้วยนะคะทุกคน เนี่ย ก็เลี้ยงแบบนี้แหละค่ะ เราก็ปลูกผักด้วยก็ได้ นู้นที่เป็นเถาน่ะคือมะเขือเทศนะทุกคน กำลังจะขึ้น <laughs> เนี่ยพี่ภรณ์ก็เลี้ยงแบบนี้แหละ ส่วนเล็กๆเนี่ย แค่มุมเดียวเนี่ยเราก็สบายใจแล้วนะทุกคนค่ะ ทำได้แค่มุมเดียวเนี่ย ก็พอได้ชมเชย พอได้คลายเหงาเวลาเหนื่อยๆจากการทำงานมานะคะ ค่ะ โอเคนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้เนาะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่ภรณ์ด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆเลี้ยงบอนสีอย่างมีความสุข พี่ภรณ์จะเปลี่ยนกระถางต้นบอนสีก่อนเนาะ ค่ะ เมื่อวานพี่ภรณ์ก็เปลี่ยนให้เพื่อนๆชมแล้ว วันนี้ดูบอนสวยๆหน้าบ้านพี่ภรณ์ ได้ยินเสียงนกร้องด้วย ขอบคุณมากๆนะคะทุกคน เป็นยังไงคะเพื่อนๆบอนสีหน้าบ้านพี่ภรณ์ สวยนะคะค่ะ สำหรับวันนี้พี่ภรณ์จะขอลาแล้วนะค่ะ ขอให้เพื่อนๆเลี้ยงบอนสีอย่างมีความสุข โชคดีนะคะทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ